ณ โอกาสบัดนี้ไป จะได้เป็นตัวแทนคณะสงฆ์ได้แสดงพระธรรมเทศนา ใน ยังกินจิสมุทยธัมมังคถา ว่าด้วยเรื่องของสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดทั้งปวงล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาแก่ท่านทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมใจกัน ในวันสำคัญในวันอาสาฬหบูชา ซึ่งวันอาสาฬหบูชานี้ นับว่าเป็นวันสำคัญมากๆ ปีหนึ่งก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่ง เป็นวันแรกที่พระพุทธเจ้าของเรา ได้ทรงประกาศพระศาสนา เป็นวันแรกที่พระพุทธเจ้าของเราได้ทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เหมือนที่พระสงฆ์ทั้งหลายเราทั้งหลายได้พากันสวดกัน ตั้งแต่เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา ก็เลยเป็นเหตุให้ ได้ยก บทสุภาษิต ว่ายังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ ก็มาจากธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งแปลว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวล ล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา แล้วก็ข้อต่อมาเป็นครั้งแรก ที่พระพุทธองค์ได้ทรง มีพยานในการตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้า แต่ก่อนพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ที่ ต้นโพนะ หรือแต่ก่อนเขาเรียกว่าต้นอัสสัตถพฤกษ์ ก็ไม่มีพยานในการตรัสรู้ แต่เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว ได้แสดงธรรมให้อัญญาโกณฑัญญะวัปปะ ภัททิยมหานามะ แล้วก็อัสสชิ หรือว่าที่เราเรียกกันก็คือปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เมื่อพระพุทธองค์ได้แสดงธรรมจบลงที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสีนะ อัญญาโกณฑัญญะก็ได้ดวงตาเห็นธรรม ด้วยความเข้าใจว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา เพราะว่าฟังธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เมื่อที่เราสวดเมื่อสักครู่นี้ ที่อาจารย์ท่านพระครูโอภาสสมาจารย์ได้พาสวดเมื่อสักครู่นี้ ก็มีคนได้เห็นธรรมก็คืออัญญาโกณฑัญญะ ที่เราสวดกันว่าอัญญาสิวัตโพโกดัญโย อัญญาสิวัตโพโกดัญโยติอิติหิตังอายสมโตโกธัญญาสะเป็นต้น ก็คือหมายถึงว่าพระอัญญาโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ ได้เข้าใจแล้วหนอ ก็เป็นพยาน เป็นบุคคลแรกนะ เป็นคนแรก เป็นอริยสาวกแรก คนที่หนึ่งนะ ในการเป็นพยานว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงๆ แล้วก็มีพยานตรัสรู้ตามจริงๆ ข้อที่4เนี่ยเป็นครั้งแรกที่มี ครบทั้ง แต่ก่อนจะมีแค่พระพุทธเจ้า แล้วก็มีพระธรรม แต่ยังไม่มีพระสงฆ์นะ เขาเรียกว่ายังไม่ครบพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยก็แปลว่าแก้วสามประการ แต่ก่อนจะมีแค่ มีดวินะดวิแปลว่าสอง ยังไม่มีตยะนะตยะแปลว่าสาม แต่ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า พระอัญญาโกณฑัญญะตอนนั้นยังไม่บวชนะเป็นฤาษีอยู่ เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็พิจารณาเข้าอกเข้าใจ ก็เลยได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันเขาเรียกเข้ากระแส พระโสดาบันเขาก็จะละวัตถุสมบัติที่ไม่มีชีวิต เห็นสักว่าเป็นวัตถุสิ่งของธรรมดาเหมือนกับนางวิสาขา พระอัญญาโกณฑัญญะถือว่าเข้าเส้นชัยก่อนเพื่อน ก็นับว่าได้มีพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลกเป็นครั้งแรก เป็นสังฆรัตนะเกิดขึ้น พระรัตนตรัยถ้ามีอยู่สองอย่างเราใช้มันก็ครบพระรัตนตรัยไม่ได้ แต่ว่าเมื่อพระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว พระรัตนตรัยก็ครบสามอย่างก็เลยเป็นสังฆรัตนะครบพอดีเลย ก็เลยมีพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็คืออัญญาโกณฑัญญะเป็นคนนำร่อง ต่อมาพระพุทธเจ้าจึงแสดงอนัตตลักขณสูตร วัปปะภัททิยมหานามะแล้วก็อัสสชิ อีกสี่ท่าน จึงได้ดวงตาเห็นธรรม นี่แหละวันสำคัญเช่นนี้จึงนับว่าเป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันแรกที่มีการประกาศศาสนาแสดงธรรม เป็นวันแรกที่มีการแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นวันแรกที่มี พระพุทธเจ้าได้มีพยานในการตรัสรู้ก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะและก็เป็นวันแรก ที่มีพระสังฆรัตนะเกิดขึ้นในโลกใบนี้ ก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะนั่นเองก็เลยครบพระรัตนตรัยสามอย่างคือพระพุทธพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ วันนี้ถือว่าเราเป็นโอกาสดีที่เราได้มาฟังเทศน์ได้มาสะสมบุญบารมีนะเพื่อจะเพิ่มเติมเสริมปัญญาของเรา เป็นลำดับต่อไปนะ เมื่อสักครู่นี้ที่สุภาษิตที่ได้ลิขิตไว้เบื้องต้นว่ายังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมังแปลว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ครั้งแรกที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ แล้วก็ตรัสรู้เสร็จเรียบร้อยพระพุทธองค์ก็นึกประกาศพระศาสนา เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่พระองค์ประกาศพระศาสนานั้น ก็จะทำให้ไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกหรือว่าอุบาสิกา จะได้คงมั่น ยั่งยืน มีรากมีฐาน ถ้าเป็นบ้านก็มีเสาเข็มนะมันจะได้มั่นคงถาวร ครบถ้วน 5,000 ปีเหมือนพระพุทธเจ้าตั้งอกตั้งใจเอาไว้ พระพุทธเจ้าไม่ได้พูดถึงการก่อสร้าง หรือไม่ได้พูดถึง สร้างพระพุทธรูปหรือไม่ได้พูดถึง จะได้เป็นพระครูชั้นตรีโทเอกหรือไม่ได้พูดถึงเป็น ท่านเจ้าคุณตั้งแต่ชั้นสามัญจนถึงสมเด็จ หรือว่าไม่ได้พูดถึงเป็นเจ้าคณะปกครอง อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะ แต่ว่าพระพุทธองค์ท่านได้ให้ความสำคัญ ในการที่จะ ประกาศพระธรรมเทศนา เพราะว่าพระพุทธองค์เห็นว่าอย่างภิกษุอย่างที่ หลวงพี่หรือว่าครูบาอาจารย์หลายๆท่านนั่งอยู่ตรงนี้ ที่จะอยู่เป็นพระได้หรือเราเองจะมั่นคงในการมาวัดได้ ก็ไม่ใช่ว่า อะไรก็คือเราต้องหมั่นมา ให้ทานรักษาศีลแล้วก็ภาวนา พระพุทธองค์ท่านมองตั้งแต่ท่านตรัสรู้ครั้งแรกยังไม่มีพศเลย เริ่มพศหนึ่งท่านเห็นเลยว่า ถ้ายึดมั่นในหลักทานศีลภาวนา หรือว่าศีลสมาธิปัญญาได้ ก็จะทำให้พระศาสนาของพระองค์ท่านได้อยู่ยั้งยืนยงมาถึง 5,000 ปี แต่กว่าที่อัญญาโกณฑัญญะ จะได้มีความเข้าใจหรือว่ามีฟีลรู้สึกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ไม่ใช่นั่งฟังแล้วก็เข้าใจทันทีไม่ใช่อย่างนั้น เข้าใจทันทีเพราะว่าเขามีเบื้องหน้าเบื้องหลังเขาเรียกมี background ผ่านมา ท่านสั่งสมบารมี หลายอสงไขย ท่านจึงสามารถที่จะเข้าใจเหมือนกับน้ำมันหยดเหลืออีกหยดสุดท้ายนะเหมือนที่เขาบอกว่าอย่าดูหมิ่นว่าบาปกรรมมันมีน้อยมันต้อยๆตามติดประสิทธิ์ผลเหมือนตุ่มน้ำที่หงายไว้รับสายชนก็จะล้นด้วยอุทกที่ตกไป พระอัญญาโกณฑัญญะ ได้ฟังธรรมะอาจจะเป็นครั้งที่พันนะ แล้วก็ประพฤติปฏิบัติอย่างเข้มงวดกวดขันแม้แต่เกิดมาในสมัยพระสมณโคดมอดนอนอดข้าวเป็นฤาษีทรมานตัวเองนะ เพื่อจะให้กิเลสมันได้ตายแต่มันก็ยังไม่ตาย แต่พอได้ยินได้ฟังพระพุทธเจ้าเทศน์ให้ฟังตั้งแต่ที่ พระคุณเจ้าทั้งหลายท่านได้สวดว่าดเวเมภิกขเวอันตาบัพพชิเตนะนาเสบิตบาเป็นต้น พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ให้ไปทรมานตัวเองไม่ให้พัวพันในกาม ถ้าเราพัวพันในกาม เน้นในเรื่องของตาได้ยินตาหูจมูกลิ้นกายใจตาได้เห็นรูปงามๆหูได้ฟังเสียงไพเราะไพเราะ ลิ้นก็รับรสนะ กายก็สัมผัสของนุ่มๆเวลาหลับเวลานอน เขาก็เลยเวลาผู้ที่มาถือศีลแปดที่วัดหรือถือศีลแปดที่บ้านหรือพระก็ดีเขาก็เลยไม่ได้เน้นให้ไปนอนบนเตียงนุ่มๆ เพราะว่าถ้านอนนุ่มๆแล้วมันก็ตื่นลำบากมันก็ตื่นยาก ก็เลยในนอนที่มัน แข็งๆหน่อยหรือว่า มีที่ปูนอนก็ไม่ต้องหนาเกินไปท่านก็เลยห้ามไม่ให้ภิกษุ หรือว่าคนปฏิบัติธรรมไม่ให้ใช้นุ่นและสำลีเพราะมันจะทำให้นุ่มเกินไปแล้วก็ทำให้ฝันด้วย มันไม่เจริญในธรรมะพูดง่ายๆ ถ้าไม่เจริญในธรรมะแล้วมันก็จะไปเอาอย่างอื่นแทนนะทีนี้ เรารักษาศีลแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเราให้ทานแล้วก็ไม่มีอานิสงส์ทานภาวนาก็ไม่เห็นมีอานิสงส์ไปหน้ามาหลังถ้างั้นเราก็ไปหาทำอย่างอื่นดีกว่า เหมือนที่เราได้ยินได้ฟังข่าวที่ครูบาอาจารย์ เป็นบทเรียนนะเป็นบทเรียนน่าเห็นใจท่านนะไม่ใช่ว่าเราจะไปซ้ำเติมท่าน ตั้งแต่วัดไร่ขิงตั้งแต่วัดตรีหรือว่าตั้งแต่วัด หลายๆวัดวัดโสธรอย่างเงี้ย ครูบาอาจารย์เขาเป็นบทเรียนให้เรานะ ทำให้วันนี้ได้นึกถึงว่าสิ่งที่พระพุทธองค์ได้เน้นว่าให้ถือธรรมเป็นใหญ่ ครั้งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าท่านเดินมาแล้วมีพระอานนท์ท่านเทศนาแสดงธรรมอยู่ พระพุทธเจ้าก็เกรงใจพระอานนท์ก็เลยยืน ฟังพระอานนท์เทศนา แต่จริงๆคำเทศก็คือคำของตถาคตพระพุทธองค์นะ แต่พระพุทธเจ้าก็ยืนฟัง พอพระอานนท์ได้เทศเสร็จ พระพุทธเจ้าก็เลยเดินมาหา พระอานนท์ก็เลยกราบพระพุทธองค์ก็เลยบอกโอ้ฟังพระอานนท์จนเมื่อยหลังเลยเหมือนกันเธอก็เทศนานเหมือนกันนะเธอนะ พระอานนท์ก็เกรงใจนะพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า ในโลกใบนี้นะสิ่งที่เราจะกราบจะไหว้ได้ จะเป็นเทวดาก็ไม่ใช่พระอินทร์พระพรหมก็ไม่ใช่ หรือจะเป็นท้าวเวสสุวรรณก็ไม่ใช่ หรือจะเป็นยักษ์ก็ไม่ใช่ จะเป็นคนทั่วไปก็ไม่ใช่ ถ้าเราตถาคตไปไหว้ใครคนนั้นจะอายุสั้นนะเพราะว่าเรา สมบูรณ์ด้วย ศีลสมบูรณ์ด้วยสมาธิสมบูรณ์ด้วยปัญญา ถ้าจะพูดถึงคนที่สมบูรณ์ที่สุดก็ไม่ใช่ใครอื่นก็คือพระพุทธองค์ แต่ว่าในโลกใบนี้สิ่งที่เราจะเคารพกราบไหว้ก็คือพระธรรมนั่นเอง เราก็เลยเห็นว่าเธอกำลังแสดงธรรมอยู่เราไม่ได้เคารพเธอแต่เราเนี่ยเคารพพระธรรมมากกว่า เราก็เลยยืนฟังเคารพพระธรรมจนเมื่อย เพราะว่าพระธรรมนั้น สำคัญมากๆฉะนั้นเรากว่าเราจะเข้าใจรู้สึกเหมือนกับพระอัญญาโกณฑัญญาว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนความดับไปเป็นธรรมดาได้ เราต้องเข้าวัดฟังธรรมกินทานประหารกิเลสนะ มันเป็นผลของการที่เราได้ฝึกตนมาดีแล้ว ได้ฝึกหัดเข้าใจฟังเทศประจำสอนตัวเองประจำเข้าวัดหรือไม่เข้าวัดก็วัดอยู่ที่บ้านเปิดฟังเทศฟังธรรม เวลาโกรธก็หักห้ามใจโมโหก็หักห้ามใจไม่พอใจก็หักห้ามใจ ดูเจ้าของดูตัวเองพูดง่ายๆ จนเห็นตัวเองอย่างชัดเจนจนเข้าอกเข้าใจ ถ้าเอาเข้าอกเข้าใจอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจึงจะมีความรู้สึกเข้าใจบ้างว่าโอ้ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนดับไปเป็นธรรมดามันเป็นเช่นนั้นเองไม่เป็นผลเองเท่านั้นเองเมื่อเราหงุดหงิดใครสักคนหนึ่งนี้เราไม่พอใจใครสักคนหนึ่ง กว่าเราจะรู้ว่าอารมณ์มันเกิดชั่วคราว เราก็ต้องทะเลาะเบาะแว้งหาเรื่องกันแต่ถ้าเรามาคอยสังเกตสถิติความถี่ว่าเราโกรธให้ใครตั้งแต่เกิดมาแล้วความโกรธนั้นอยู่นานขนาดไหนแล้วมันอยู่กี่วัน ถ้าผู้เฉลียวฉลาดก็จะสังเกตกับตัวเองก็จะเห็นว่าความโกรธนั้นอยู่ไม่นานเหมือนกับเรานั่งฟังเทศน์หรือนั่งฟังสวดมนต์อย่างนี้เหมือนพระคุณเจ้าท่านนั่งท่านไม่เปลี่ยนท่า เพราะว่าความทุกข์ ของขามันอยู่ไม่นาน สักพักมันก็จะหายไปสักพักมันจะหายไป มันจะเกิดดับของมันอยู่อย่างนี้นะแต่หน้าที่เราแค่ให้เข้าใจ ให้เข้าใจ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเข้าใจเวลานั่งเราเข้าใจเราก็เลยไม่ได้เป็นภาระในการเปลี่ยนขา เวลาที่เราฟังเทศน์ฟังธรรมบ่อยๆเราก็เข้าใจโกรธโมโหมาเราก็เข้าใจเราก็เลยไม่ได้หงุดหงิดไม่ได้โมโหไม่ได้อาละวาดมากเพราะว่าเราเข้าใจว่าความหงุดหงิดโมโหหรือความอยากได้ก็ดีมันมีอายุของมันมันมีเวลา มันมีเวลาโกรธแล้วมีเวลาดับไปแล้วอยู่ไม่นานเลย ถ้าเราสังเกตบ่อยๆเราจะได้เป็นอิสระ ไม่ได้เป็นทาสของความหงุดหงิดโมโหนะเราอิสระบ้างเราก็จะเข้าใจพอเราเข้าใจอย่างนั้นแล้ววันนี้ที่เรามาวันอาสาฬหบูชา เราก็จะได้มีความรู้สึกเข้าใจตามพระอัญญาโกณฑัญญะว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดาบ้าง ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเราก็จะเจริญงอกงามไพบูลย์ ในธรรมะของพระพุทธองค์จิตใจหน้าตาก็เบิกบานเหมือนที่ท่านบอกว่ายามใดทำใจให้ผ่องแผ้วเหมือนได้แก้วมณีมีราศียามใดทำใจให้ราคีเหมือนมณีแตกหมดลดราคา ท้ายสุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานะขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ตั้งแต่สมัยพระพุทธกาลมีพระอัญญา โกณฑัญญะเป็นต้นผู้ใดเป็นปฐมสาวกเป็นสาวกคนแรกที่ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลโสดาบัน ขอให้บุญกุศลทั้งหมดทั้งปวงรวมถึงบุญกุศลทั้งหลายที่เราได้มาร่วมกันบำเพ็ญกระทำให้มีให้เกิดในวันนี้มีการฟังเทศน์ มีการสมาทานศีลมีการสวดมนต์เป็นต้น ขอให้บุญทั้งหมดทั้งปวงที่ได้กล่าวมาเป็นเบื้องต้นนั้น รวมถึงบารมีพระรัตนตรัยด้วย มารวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระละวะปัจจัย อำนวยอวยชัยให้ท่านทั้งหลายอยู่ก็จงมีชัยไปก็จงมีโชคปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพะเคราะห์เสนียดทั้งหลายทั้งเสนียดจัญไรทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้มาก้ำกายมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการทุกทิพาราตรีการ ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อแสดงว่าธรรมเทศนามาก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้